เราจะมาแกะกล่องเจ้าแบตเตอรี่ตัว Bosch ตัวนี้นะครับ ชนิดนะครับ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ เขาเรียกว่าเทคโนโลยี High Tech Silver นะครับ เอ เอ็ม เอส เนี่ยคือย่อมานะครับ Alternator Management System นะครับ รหัสเจ้า Bosch นะครับ ตัวนี้ก็คือรหัส เจ็ดสิบห้า บี สองสี่ แอล นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบนะครับคำว่า Alternator Management System เนี่ยหมายความ
การจัดการการชาร์จไฟอัจฉริยะนะครับ หมายถึงว่าเวลาเขาเรียกว่าเหยียบคันเร่งนะครับที่มาก นะครับหรือจนถึง ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยกล่อง อี ซี ยู จะสั่งตัดการทำงานของตัว charger นะครับ ตัว charger เนี่ยก็จะ
ทำการปั่นตามรอบเครื่องยนต์เนี่ยผลเสียก็คือจะทำให้ overcharge นะครับส่งผลให้แบตเตอรี่เนี่ยเกิดการเดือดนะครับเกิดการเดือดขึ้นได้นะครับแล้วก็อีกอย่างเป็นการลดภาระของเครื่องยนต์ในขณะที่เราทำการเร่งเครื่องไปนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ระบบตัวนี้นะครับจะเข้ามาในรถตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับขึ้นไปนะครับเป็นการควบคุมหรือเป็นการช่วยลดภาระเครื่องยนต์นะครับในขณะที่มีการเหยียบคันเร่งนะครับมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ ตัวกล่อง อี ซี ยู เนี่ยก็จะสั่งตัดการทำงานของการชาร์จไปเลยนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีการกินโหลดนะครับจากแบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็จะออกแบบให้มีเขาเรียกว่าความทนทานนะครับต่อการดึงกระแสในช่วงที่มีการตัด
การชาร์จนะครับของระบบไฟออกไปนะครับ นี้เราจะมาเริ่มแกะกล่องนะครับในตัวของเจ้าแบตเตอรี่ Bosch ตัวนี้นะครับ ตรวจสอบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บาร์โค้ดนะครับแบบบาร์โค้ดตัวนี้สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ สามารถที่จะดูในเรื่องของวันเดือนปีการผลิตนะครับ ได้ที่เจ้าตัวบาร์โค้ดนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่ชนิด สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ เป็นตัว High Tech Silver นะครับ High Tech Silver ครับแผ่นธาตุเนื้อเงินเนี่ยมีความต้านทานนะครับ ค่อนข้างที่จะต่ำกว่า ตะกั่วกรดนะครับ แบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ ก็จะใช้เป็นแบตเขาเรียกว่ามีส่วนผสมของแคลเซียมนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมของตะกั่วกรดนะครับ แต่แบตเตอรี่ของ Bosch ตัวนี้แบบว่าแผ่นธาตุด้านในเนี่ยมีส่วนผสมของนิกเกิลนะครับ แล้วก็เนื้อ silver นะครับ นิกเกิลเนี่ยก็คือจะทำให้เขาเรียกว่าความเพิ่มความคงทนโครงแผ่น grid นะครับ แล้วก็ทนในเรื่องของการกัดกร่อนนะครับ ในขณะที่ทำปฏิกิริยาไฟฟ้านะครับ เพราะว่าในตัวน้ำกรดเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ากำมะถันนะครับ เวลาเราใส่แบตเตอรี่ที่มีค่า ซี ซี เอ เยอะๆ ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ได้หมายความว่าค่า ซี ซี เอ เยอะเนี่ยจะ จะดีเสมอไปนะครับ การที่ค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่เนี่ยเยอะมากเกินไปเนี่ยก็จะแลกมาด้วยการสึกหรอของแผ่นธาตุที่เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ควรจะเลือกให้เหมาะสมไม่โอเวอร์จนเกินไปนะครับ จะดีกว่านะครับ อันนี้เรามาเปิดเจ้า Bosch ตัวนี้ดูนะครับ อันนี้เป็นเปิดพอเปิดมาด้านในเห็นไหมครับ ก็จะเจอขั้วนะครับที่ใส่เข้ามาให้กับ ขั้วสวมนะครับสำหรับ ตระกูลพวกแคมรี่นะครับ หรือว่าแบตเตอรี่ที่มี ขั้วขนาดใหญ่นะครับ ก็จะใช้ขั้วนี้สวมเข้าไปจะ ปอกด้านในนะครับ ปอกปอกของตัวขั้วแบตเตอรี่นะครับได้เลยนะครับ สามารถสวมได้เลย นะครับ ทีนี้เราจะมาดู
แบตเตอรี่ Bosch เนี่ยจะมีการ test ก่อนที่จะปล่อยออกมาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาวัดว่าค่าของตัว
ที่อยู่ในแผ่นใบ test ของแบตเตอรี่ test report เนี่ยออกมาว่าค่ามันได้ตามนี้ไหมหรือเปล่านะครับ
จะใช้เครื่องของเรา test ให้นะครับ ทีนี้เรามาดูเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับที่เป็นของ Bosch นะครับด้านในเป็นตัวขนาด สิบสอง โวลต์ ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ทั่วไปตามท้องตลาดก็จะมากสุดประมาณ ห้าสิบ แอมป์นะครับ มันจะมีไซส์นี้นะครับจะประกอบด้วยแบตเตอรี่ที่เป็นขนาด สี่สิบ แอมป์นะครับ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ แล้วก็เป็นขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับ แต่ของ Bosch ตัวนี้นะครับจะใช้ขนาด ห้าสิบห้า แอมป์นะครับ material นะครับตะกั่วเนี่ยจะค่อนข้างที่จะมีความบริสุทธิ์แล้วก็จะเหนียวกว่านะครับ แล้วก็ทนต่อในเรื่องอุณหภูมิได้หลากหลายนะครับ เราเห็นแบตเตอรี่ตัวนี้แล้วนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ Bosch นะฮะ จะเป็นสีขาวออกสีขาวควันบุหรี่นะครับ ด้านในดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะ
เป็นตัวบาร์โค้ดนะครับว่าผลิตวันเดือนปีที่เท่าไหร่เราสามารถตรวจเช็คได้นะครับแบตหัวแบตเตอรี่นะครับจะบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นขนาดกี่ CCA นะครับขนาดกี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูนะขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ
เก้าสิบ อาร์ ซี เก้าสิบ อาร์ ซี อาร์ ซี นี่หมายหมายความว่าคือเป็นค่าเขาเรียกว่าค่า Resist Capacity ก็คือเราควรจะดูในเรื่องของตัวนี้ด้วยนะครับ การที่ชั่วโมงของการเก็บกระแสไฟฟ้า การปล่อยกระแสไฟฟ้าสำรองนะครับ สามารถอยู่ได้กี่นาทีนะครับ ในขณะที่เราไม่มีการเขาเรียกว่าจ่ายกระแสป้อนกระแสไฟเข้าไปเลยนะครับ ค่า Resist Capacity ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าแบตเตอรี่ของท่านเนี่ยสามารถที่จะปล่อยกระแสไฟได้ต่อเนื่องกี่นาทีนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของท่านเนี่ยกินกี่แอมป์เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เขา test
ประมาณ สิบ แอมป์นะครับ
ประมาณ สิบ แอมป์ต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลา เก้าสิบ นาทีก็ เก้าสิบ นาทีก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จะหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่ารถของเราเนี่ยไดชาร์จหรือตัว generator นะครับ
ที่ทำการซ่อมก่อนนะครับในเวลา
นั้นเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่ามันมีขนาดค่า CCA เนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย ห้าร้อยสิบ CCA นะครับ ในตัวของแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ CCA ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย ต้นๆ
นี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวจะเอาปากกาชี้ให้เห็นอีกที ครับ ค่า CCA จะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ห้าร้อยสิบ CCA ขนาด เก้าสิบ Resist Capacity นะครับ อาร์ ซี นั่นเองนะครับ หรือที่ขนาด ห้าสิบห้า แอมป์และทีนี้เราจะมาดูการวัดนะครับของประสิทธิภาพของเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับสามารถที่จะวัดด้วยเครื่องของเราเนี่ยออกมาได้ตามที่ ทีนี้เรามาต่อด้วยการวัดนะครับกำลังไฟตามที่ การ test ของโรงงาน test มาหรือเปล่านะครับ อันนี้จะสังเกตเห็นได้นะครับว่าที่ขั้วของแบตเตอรี่เนี่ยมีความเงานะครับ แล้วก็เขาเรียกว่ามีส่วนผสมของเนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็จะสังเกตได้จากตัวเนื้อนะครับที่ของขั้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเงามากนะครับ ก็สำหรับท่านที่อยากจะได้แบตเตอรี่ที่มีกำลังไฟค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็ความไหลลื่นนะครับ ต้องการความไหลลื่นในการจ่ายกระแสไฟนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรถที่มีการปรับแต่งหรือมีการ modify เครื่องเสียงเข้าไปเนี่ย จะต้องมีลูกกระแทกของตัวเบสออกมานะครับ ใช้แบตเตอรี่ที่มีความต้านทานที่จะต่ำเนี่ย มันก็จะทำให้นุ่มการกระแทกของเนื้อเบสออกมาได้ ได้เขาเรียกว่า stable ได้เสถียรขึ้นนะครับทีนี้เราจะมา test นะครับ จะตั้งค่า CCA ตามที่แบตเตอรี่นะครับได้บอกไว้นะครับช้าสักนิดนึงนะครับ แต่ถามว่า ตกไปเยอะไหมก็ไม่ถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะนะครับแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าหรือก่อนที่ลูกค้าไปใช้เนี่ยก็ควรจะเราก็จะชาร์จให้ก่อนนะครับแบตเตอรี่ก็จะกลับมาเต็มเหมือนเดิมแน่นอน
ทีนี้เรามาวัดในส่วน
ตัวแบตเตอรี่ที่เป็นความกว้างความยาวนะครับความกว้างของตัวแบตเตอรี่อยู่ที่
สิบ
สองจุดห้า นะครับ สิบสองจุดห้า เซนนะครับความยาวนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นะครับความสูงจนถึงขั้วแบตเตอรี่นะครับ
อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เซนนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า เซนครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับคือรถตั้งแต่ปี สองพัน หรือ สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปเนี่ยควรจะเลือกใช้แบตเตอรี่ที่ มีเขาเรียกว่ารองรับในเรื่องของระบบ
เอ เอ็ม เอส นะครับนะครับมันก็จะทำให้ใช้งานได้คุ้มค่าขึ้นนะครับส่วนที่ไปเลือกแบตเตอรี่ทั่วไปบางท่านเนี่ยไปใช้แล้วเนี่ยมาใช้กับรถเราเนี่ยก็สังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะอายุงานสั้นหนึ่งสาเหตุเลยก็คือเราเลือกแบตเตอรี่ไม่ตรงตามที่ออกแบบมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ที่หรือว่าไม่ไม่ได้ผ่านการทดสอบในเรื่องของการรองรับตัวระบบเนี้ยมันก็จะอายุการใช้งานสั้นนะครับ
ก็ฝากไว้นะครับสำหรับแบตเตอรี่ตัว Bosch ตัวนี้นะครับ
นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Lazada ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้ท่านสั่งซื้อนะครับราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเทียบกับตามท้องตลาดแล้วเนี่ยเราใช้จำนวนปีที่น้อยกว่าแล้วก็ไม่คุ้มค่าก็ถือว่าเฉลี่ยเป็นวันกับจำนวนปีที่ใช้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าแบตเตอรี่ตัวนี้อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะครับกับอายุการใช้งานที่มากกว่าแล้วก็เรื่องของความทนทานที่มากกว่านะครับก็เอาไปลองพิจารณาดูนะครับถ้าดูตอนนี้เดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับว่าขั้วของแบตเตอรี่เนี่ยมีความเงาจริงๆนะครับซึ่งมันเป็นในเรื่องของเนื้อส่วนผสมของ ตัวตะกั่วไอตัวเงินนะครับที่อยู่ด้านในนะครับเราดูแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับที่เป็นตะกั่วกรดนะครับให้จะให้ดูความแตกต่างของเนื้อความเงาของเนื้อเนี่ยจะต่างกันเลยเดี๋ยวจะถอดขั้วให้ดู
นี้เราถอดขั้วออกมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะว่าเนื้อของตะกั่วนะครับกับเนื้อที่มีส่วนผสมของตัว silver เนี่ย ค่อนข้างที่จะต่างกันอย่างชัดเจนก็ฝากไว้นะครับสำหรับ
ท่านที่อยากจะได้แบตเตอรี่ที่มีกำลังไฟสูงๆนะครับเพื่อสร้างความเสถียรให้กับหรือสร้างสมรรถนะในการขับขี่นะครับการที่มีกระแสไฟที่มีความเสถียรเนี่ยก็จะทำให้การยกจังหวะของหัวฉีดการ
ที่
กล่องหรือเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยจะรับความถี่นะครับหรือแรงดันกระแสไฟก็จะเสถียรขึ้นนะครับก็จะเสถียรขึ้นดังนั้นการรีดแรงม้าแต่ละรอบแต่ละครั้งออกมานะครับมันก็จะเร่งได้ดีขึ้นนะครับการจ่ายเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกแบตเตอรี่ที่มีความต้านทานแบตเตอรี่นี่ก็ถือเป็นขุมพลังอันหนึ่งนะครับเก็บนะครับเก็บและเหมือน capacitor ตัวหนึ่งนะครับถ้าเข้าใจภาษาช่างก็คือมันเป็นตัวเก็บและจ่ายนะครับ กระแสไฟออกและเก็บเข้าและปล่อยออกนะครับการที่แบตเตอรี่เนี่ยเก็บเข้าได้เยอะและปล่อยออกปล่อยออกได้แบบเนียนๆนะครับได้แบบเร็วๆเนี่ยมันก็ทำให้ความเขาเรียกว่าความเสถียรในตัวในการสั่งงานในการยกหัวฉีดในการส่งสัญญาณเซ็นเซอร์ในการส่งความถี่เข้าไปที่กล่อง อี ซี ยู นะครับมันก็จะทำได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นนะครับการที่มีการหน่วงแม้แต่ millisec นะครับเป็นเสี้ยววินาทีนะครับมันก็จะส่งผลในเรื่องของการจ่ายเชื้อเพลิงได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับในการเสริม สมรรถนะให้กับรถยนต์ของท่านนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับช่องร้านแบตเตอรี่นะครับ
เรื่องของแบตเตอรี่ Bosch ไว้แค่นี้ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามนะครับแล้วก็เข้ามาชมนะครับท่านที่เห็นว่าเป็นประโยชน์
กับการเลือกใช้งานของท่านก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาจะได้มีกำลังใจนะครับที่จะเอาแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆนะครับมา test ให้กันให้ดูกันนะครับมารีวิวให้ดูก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกท่านขอบคุณมากครับ